สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวมาดู BITCOIN กันหน่อยนะครับ ไม่ได้ดูกันหลายวันเลยนะครับ หลังจากที่วันนั้นเป็น second leg trap ของ bull นะครับเนี่ย ที่เราก็เห็นว่า bull เนี่ย exit นะครับ โดยอาศัย <coughs> วันที่ หก นะครับ ที่ buy the close bull เนี่ย exit นะครับ หลังจากนั้นก็เป็น bear breakout ลงมานะครับ แล้วโดนซื้อ reverse กลับขึ้นมา หลังจากนั้นก็ ลงต่อนะครับ เนี่ยอันนี้เบรกลงมาโดนซื้อขึ้นไปแต่ปิดเป็น bear bear body นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ ลง ลงติดกันเลยนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอ้ย สิบสอง แล้วก็ สิบสาม นะครับเนี่ยเป็น เดี๋ยวดู วันนี้วัน ศุกร์เนาะ ไอ้วันอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ใน weekly chart นะครับ เป็น เป็น bear bar close ใกล้ low นะครับ นะครับ แล้ว break low นี้ลงมาเห็นไหมครับ เนี่ย break low นี้ลงมานะครับ แล้วก็ วันนี้ bear พยายามที่จะทำให้เป็น follow through day นะครับ เพื่อจะลงมา ที่นี่นะครับ break range เนี้ยข้างบนนะทั้งก้อนเนี่ยลงมานะครับ นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ใน bear อย่างที่บอกก็คือ วันนั้นผมก็พูดมาตลอดว่าหลังจากที่มัน reverse ขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่า แม้มันจะขึ้นไปสูงเนี่ย ผมคิดว่ามันจะลงมาที่ low มา test low ที่ สิบสอง อีกทีนะครับ แต่ผมยัง คิดว่ามันลงมาถึงนี่นะครับ เนี่ย ที่ สองหมื่น นะครับ ที่ high ของวันที่ สิบเจ็ด December สองพันสิบเจ็ด ซึ่งผมพูดพูดบ่อยมากเรื่องนี้นะครับ ว่าเนี่ยผมว่าตรงนี้มันเป็น magnet อยู่ แล้วก็ตั้งแต่มันขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่เคยกลับมา test ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันกำลัง มันก็ strong พอที่มันจะกลับมาที่นี้นะครับ แล้วก็ นะครับ แม้ว่ามันจะ ทำ wedge bottom แล้วนะครับ แต่ว่า มันทำ wedge bottom ใน time frame เป็น high time frame นะครับฉะนั้นใน ใน leg ย่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีลงมาอีกหนึ่งหนึ่ง leg reverse สอง leg อะไรเงี้ยลงมาก็ได้ ซึ่งผมมองว่าจุดที่น่าสนใจอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ที่เป็น buy zone เนี่ยที่ประมาณ หมื่นสี่พัน จนถึง สองหมื่น เนี่ยนะครับ เราต้องมาตามดูกัน ซึ่งการ reverse ขึ้นมาสอง leg เนี่ย นะครับผมผม happy นะครับ จริงๆแล้วผมชอบนะครับ แม้มัน มันถ้ามันลงแล้ว channel มัน tight เลยเนี่ย ผมจะไม่ชอบนะครับ แล้วก็ ก็ไม่ยินดีที่จะ buy ที่แถวๆนี้นะครับ ยังต้องรอ แต่เนี่ยการที่มัน reverse ขึ้นมาก่อนเนี่ยที่ผมบอกไปวันก่อนว่ายิ่งมัน reverse ขึ้นไปสูงกว่านี้ ผมก็ยิ่งชอบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผม expect ว่ามันจะขึ้นมาที่ อย่างน้อยขึ้นมาแตะ low ของวันที่ ยี่สิบสี่ Jan เนาะหรือ low ที่ ยี่สิบสี่ Feb เนี่ย ซึ่งผมว่ามันเป็น minimum แต่เนี่ยมันไม่แตะนะครับเนี่ย โอกาสสูงเลยนะครับที่มันจะ ลงเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว โอกาสสูงนะครับที่มันจะ ที่มันจะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนี่ย major move เนี่ยทั้งก้อนนี้นะครับ ลงมาถึงนี่นะครับเนี่ย แถวๆนี้เลยนะครับ ประมาณวัดระยะลงมาที่ หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยนะครับ ซึ่ง น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวดูว่าระยะใกล้เคียงกันไหมนะครับเนี่ย เราวัดระยะตรงนี้เนาะ นี่ นะครับ แล้วตรงนี้ขึ้นมา test low นี้นะครับ เห็นไหมฮะ ระยะสองระยะเนี่ยอยู่โซนนี้หมดเลยเนี่ย ระยะแรกที่ break range นี้ลงมาเนี่ยครับเนี่ยเบรกข้างบนเนี่ยลงมาเนี่ย นะครับเบรกก้อนเนี่ย นะครับ trading range ข้างบนเนี่ยลงมาเนี่ย มันวัดลงมาถึงเนี่ยแถวแถวสิบหก June high เลยนะครับเนี่ย แล้วตัวนี้ก็วัดลงมาถึงนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะลงมาถึงนี่นะครับ นะครับ หรือแม้กระทั่งลงมาต่ำกว่านี้ก็ยังได้นะครับ นะครับ แต่ว่าเราเราเห็นชุดนี้เนี่ยเราทำให้เรารู้สึกว่ามัน มันอาจจะลงไม่ไม่ถึง ข้างล่างนี้นะครับ โอกาสน้อยที่จะลงมาถึงนี่เลยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ดูเหมือนมันจะนะครับ อันเนี้ยดูเหมือนเป็น Final Flag ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเหมือน Final Flag ย่อยนะครับ ใน Final Flag ย่อยเนี่ยมันอาจจะเบรกลงมา เดี๋ยวเรารอดูครับว่า break break low ของวันที่ สิบสอง เมษเนี่ย แล้วมันจะมี follow through หรือเปล่านะครับ เพราะว่า leg ที่ลงมาเนี่ยก็ลงรวดเดียวเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ลงรวดเดียวอย่างเงี้ยไม่ดี ถ้ามันลงมาแล้วมันมี bull สู้นะครับ เป็น wedge นะครับ มันอาจจะมา fail ที่ low นี้แล้วขึ้นเลยนะครับ นะอาจจะเป็นแค่ second leg นะครับ แล้วก็จบนะครับแล้วขึ้นเลย นะอาจจะเปิด gap ที่ high ของวันที่ สิบ สิบเจ็ด December สองพันสิบเจ็ด ไว้ แต่เนี้ยมันเล่นเล่นลงรวดเดียวแบบเนี้ยผมไม่คิดว่ามันจะแล้วยิ่งมัน มันชัดว่า bear เนี่ยอยาก short มากนะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ ยังไม่ทันถึง low ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ Jan นะมัน short กันแล้วนะครับ นะครับ bear bull เนี่ย take profit แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ bull ก็ไม่อยากซื้อที่ high นี้นะครับ bear ก็ short เลยนะครับทำให้ เนี่ยทุกคนในตลาดเห็นนะครับว่า gap เนี่ยเปิดชัดเจนนะครับ นะครับ ทุกคนวัดระยะลงไปได้ข้างล่าง เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้กำไรก็จะ short กันใหญ่นะครับ เพื่อเพื่อหวังว่ามันจะลงมาโซนนี้นะครับ นะเพื่อจะทำกำไรจากการ short ใน BITCOIN นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนที่ผมพูดอยู่ตลอดว่านักลงทุนเนี่ยยังซื้อไม่ได้นะครับ โซนนี้ยังซื้อไม่ได้รอนิดนึงนะครับ ลงมาข้างล่าง ซึ่งผมก็ จะซื้อเหมือนกันนะครับ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู ว่ามันลงมา น่าสนใจแค่ไหนนะครับ มัน แต่เลขนี้มันลงมา strong เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เลขเนี่ยมันลงมา strong ทำให้ผมมองว่ามันน่าจะมี อีกอีก leg นะครับ ถึงแม้มันจะมี reverse ขึ้นไปมันก็ลงมาอีกนะครับ แล้ว leg มันเนี่ยมันเหมือนเป็น spike ของ leg นี้นะครับ ยังเป็น spike อยู่นะอาจจะ form channel ข้างล่างนี้นะครับเนี่ยโซนนี้ ถ้าจะจบ ที่ตรงนี้เนี่ยมันต้อง form channel นะครับดีๆนะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่ามันจะลงมาแล้วมี follow through เป็น bear bar bar ใหญ่ ๆ ด้วยหรือเปล่า ถ้าเบรกแล้วมีบาร์โอ้โห อันนี้นะครับไม่ใช่เบรกอันนี้อย่างเดียวครับเบรกอันนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นไปได้นะครับ มันอาจจะ break range นี้นะครับ แล้วตัวนี้อาจจะเป็น final flag ย่อย แล้วตัวนี้เป็น final flag ใหญ่นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมระยะก็สูสี เห็นไหมระยะสูสีกับตัวนี้เห็นไหมฮะนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะลงมาถึง low นี้เลยไหมนะครับ เราต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่ณตอนนี้น่าจะถึงตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะเพราะว่า break low นี้มาแล้วนะครับ วันนี้ถ้าวันนี้เป็น bull bar นะครับ close ใกล้ high นะครับ มันจะเป็น fail breakout below bar นี้นะครับ เป็น bear follow through นะครับเมื่ออาจจะมี reverse ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะทำให้ลดโอกาสที่จะลงมาลึกได้มากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู จริงๆผมใจผมอยากให้มันลงมาลึกๆ เพราะว่านะผมอยากซื้อถูกนะครับ ผมไม่อยากซื้อแพงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้ BITCOIN ลงมาถูกๆหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะยังไงต่อไปนะครับสำหรับ BITCOIN เนาะไหนดู weekly chart นิดนึง Weekly chart weekly chart อืม เนาะเนี่ยอยู่ใน bear เห็นไหมโอ้โห แล้วใน weekly นี่มัน leg นี้มันมัน tight มากเห็นไหมฮะถ้าดูใน weekly chart เนี่ย week นี่มัน leg นี่มัน tight มากนะครับเนี่ย มันพยายามเบรกตอนนี้มีความพยายามจะ break channel นี้ลงไปนะครับ <laughs> เพื่อจะลงมาข้างล่างนี่เลยนะครับโอ้โห จะกลับไปสู่ยุคยุคก่อนอันรุ่งเรืองของ BITCOIN เลยเหรอ <laughs> ผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะเออไม่รู้สิ ผมไม่คิดว่าแต่เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่ลงมาหมื่นหนึ่งเพราะว่าตรงหมื่นหนึ่งเนี่ยมันเป็นเป็น start of เนี่ยชุดที่ขึ้นมานะ parabolic wedge top ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันเป็น buy climax นะครับ ชุดเนี้ยที่ขึ้นแบบวืดวืดนะครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นแล้วก็มันก็มี triangle อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้มันทำ triangle ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับผมกลางกลาง range ตัวนี้นะครับกลางกลาง range ตัวนี้นะมันก็เป็น start of buy climax ตัวนี้แถวแถว low นี้นะครับ low ของวันที่เจ็ด September ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็ไม่แน่เนาะอ๋อบางคนก็มีพูดไว้ว่าอาจจะลงมาถึงหนึ่งหมื่นนะครับเนี่ยแถวนี้ก็หนึ่งหมื่นเนี่ย low ของอันนี้คือ low ประมาณ เก้าพันสาม เก้าพันแปดร้อย นะครับ แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่า ก็ ให้รอดูโซนนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมยังคิดว่าโซนนี้ น่าสนใจนะครับ อาจจะไม่ต้องรอถึงโซนนี้นะครับ แต่ถ้ามันลงไปถึงโซนนี้ ผมอาจจะซื้อ สอง รอบนะครับผมอาจจะรอบูบาแล้วซื้อ ถ้ามัน fail ลงไปผมก็ซื้อเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมจะ scale in นะครับ แล้วผมจะไม่ตั้ง stop นะครับ ก็ bet กันไปนะครับว่าแถวแถวหมื่นถึงหมื่นกว่าๆเนี่ย เราจะถือไว้ให้ลูกได้หรือเปล่านะครับ เนาะ อาจจะเป็นของขวัญให้ลูกไว้ในอนาคตนะครับ ในยุคที่เราแก่ๆกันแล้ว BITCOIN อาจจะยึดครองโลกก็ได้ <laughs> เนี่ยพูดเป็น เป็นนิยายวิทยาศาสตร์เนี่ย scientific fiction นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อืมโหเนี่ยดู bear คงอยากจะให้มันลงมาถึงขอบล่าง bear channel ตัวนี้เลยเนาะ ถ้ามันลงมาถึงนี่เลยนะ แต่ผมไม่เชื่ออย่างนั้นเนาะ ผมไม่คิดว่ามันจะถึง low ของ channel นี้เลย แต่ประมาทไม่ได้เหมือนกันเนาะ ดู ดูที่ leg ที่มันลงมา ผมว่าเนี่ยมัน มันดูเหมือนมัน มัน มันลงมาเนี่ย อีกสักหน่อยหนึ่งก็จะมี reverse อีกนะครับ เพราะว่าเนี่ยมัน ผมไม่รู้สึกว่ามันมันผมรู้สึกว่ามัน มันต่ำกว่า ไอ้ตัวนี้เยอะครับ เนี่ย ยี่สิบ week อี เอ็ม เอ เห็นไหมฮะเนี่ยผมว่า bear ที่ เอ่อพวก พวกนักลงทุนระดับสถาบันที่ short BITCOIN กันลงมา ผมเคยผมคิดว่าเขา น่าจะเตรียม take profit ในใน ในเวชนี้นะครับเนี่ยถ้านับอันนี้เป็นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสอง นะครับ เนาะ เนี่ยตอนนี้มันอาจจะนับแบบนี้แทนนะครับเนี่ยอย่างนี้ หนึ่งนะครับ นะครับสอง เห็นไหมครับ แล้วก็คือทั้งก้อนเนี่ยมันอาจจะย่ำย่ำตรงนี้ leg ที่สองนะครับ leg ที่สามนะครับแถวแถวเนี้ยทำ nested wedge bottom นะครับแล้วก็ ทำ wedge ตัวนี้ใหญ่นะครับแล้ว reverse กลับขึ้นมา แต่อย่างเงี้ยก็ตามเนี่ยมันมันลงมาเนี่ยมัน tight มากนะครับ channel เนี้ยผมคิดว่ามันขึ้นไปมันก็ลงไปอีก leg หนึ่ง นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมมองว่าลงมาถึง ลงมาถึงหมื่นสี่ตรงนี้นะครับถึงถึงสองหมื่นแถวแถวโซนนี้ เพราะว่าผมคิดมันทำ wedge bottom ตรงนี้มันพยายามจะกลับขึ้นมาแต่ผมคิดว่ามันขึ้นไปมันก็ต้องลงมาอีก leg หนึ่งอยู่ดี ผมยังรอได้นะครับสำหรับ BITCOIN นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีโอกาสที่ Measure Move ตัวนี้นะครับจะทำงานนะครับ ตัวนี้มันเหมือนเป็น Measure Move ของ Spike นะครับ Spike แรกที่ลงมานะครับ อาจจะถึงนี่ นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันเนาะ น่าสนใจครับ ผมบอกเลยว่าแถวโซนนี้น่าสนใจมากนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนผมแนะนำนะครับโซนนี้นะครับ นะครับ ก็ bet กันไปนะครับว่า ชีวิตนี้เราจะได้ซื้อ BITCOIN ในราคาที่ถูก แบบที่ไม่เคยซื้อได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่า BITCOIN ยังอยู่ใน bull trend นะครับ แล้วก็ ไอ้ buy climax ถึงแม้มันจะมี deep pullback เนี่ย ผมคิดว่ามันมันน่าจะกลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ซึ่งเวลามันกลับขึ้นไปเนี่ย คนที่ซื้อแถวแถวหมื่นต้นๆเนี่ย ลองคิดดูมันกลับไปเจ็ดหมื่นกี่เท่าเนาะอืม น่าสนใจเนาะ ใช่ไหมฮะ การลงทุนแบบนี้มันน่าสนใจ แล้วตอนนี้เนี่ย อะไรๆมันก็ดูไม่ดีนะครับ แม้ว่า คนจะมาออกข่าวเรื่องคริปโตไม่ดียังไงก็ตาม แต่ผม ผมอ่านจาก price action นะครับ ผมเห็นว่ามัน เนี่ยมันลงมามัน ดูดิ เอาจริงๆดูใน weekly นะ ถึงแม้ว่า leg นี้มันเอ่อ leg นี้มันจะ tight เห็นไหมฮะ แต่ดูสิ เอาจริงๆเลยเนาะ เอาแบบ คนดู price action เป็นเนี่ย ดูก็รู้ว่า bear weak เห็นไหม หนึ่งสองเนี่ย doji doji เนี่ยดู เนาะ เนี่ยลงมาเนี่ยก็ ดูดิ bad follow through bad follow through เห็นปะ reverse สอง leg ขึ้นมาเห็นไหม มัน มันดูเหมือน bull จะ bet ตลอดนะครับ แต่ว่า bull อาจจะรอให้เนี่ยพวก strong bull เนี่ยที่เป็น institution นะครับที่เป็นระดับสถาบันเนี่ย อาจจะรอซื้อที่แถวแถวนี้เลยนะครับ เหมือนผมนะครับ ซึ่งพวกนี้ฉลาดนะครับ แล้วมีเงินมหาศาลนะครับ ซึ่งถ้าเขาซื้อกันจริงๆจังๆแล้วเขาคิดว่าโหมันได้ราคาที่ discount มากนะครับ เนี่ยแล้ว bear เนี่ยที่ short ลงมาเนี่ยพวก พวก institution bear เนี่ยที่ short ลงมาเนี่ย เขาอาจจะไม่อยากนะครับ เพราะเขารู้ว่ามันอยู่ใน bear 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 trend นะครับ แล้วก็อันนี้มันอาจจะลงมาที่ที่ low ของ range ใหญ่นะครับทำให้มันน่ากลัวนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่เขาจะ จริงๆนะครับ ถ้าถ้าเราลากกันจริง ๆนะครับ เนี่ย เราลากกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยเราเราลองลากกันเล่นๆนะครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยเราลองลากกันเล่นๆนะครับ เราจะเห็นว่า อันเนี้ย มันเป็นขอบล่างของ channel เห็นไหมครับ มันเป็นขอบของ channel ล่างเนี่ย เนี่ย โซนเนี้ย นะครับ มันอาจจะไม่ถึงเส้นนี้นะครับเนี่ย ที่ หกพัน เหรียญเนี่ย นะครับ มันจะมีคน bet ซึ่งมันได้ราคา คือถ้ามองที่ว่ามันเคยขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่น เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นราคาที่ดู เย้ายวนนะครับ นะครับ แล้วอย่างที่บอกมันกลับลงมาที่ range ข้างล่างของมันเนี่ย ซึ่งอันนี้ดี นะครับเนี่ยก่อนขึ้นไปมันเป็นนะครับ มันเป็น triangle นะครับบางคนอาจจะมองไม่ออกว่าตรงนี้เป็น triangle แต่ตรงนี้เป็น triangle นะครับแล้วก็ break triangle ขึ้นไปดังนั้นการที่มันกลับลงมาที่แถวแถว apex of triangle แถวแถวโซนนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ดู reasonable นะครับ อืม เนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาตามกันต่อนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ